สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ไก่หอดมือเขามาแล้วนะคะท่านผู้ชมมื้อนี้แม่หมูจะพาท่านผู้ชม เดินทางมาหาครูบาวัดป่า ได้ยินบ่าวเฒ่าว่าครูบาโทรไปบอกนะคะว่าครูบาฝันได้คัก คักแล้วเฝ้าเขามาว่าสั่นครูบาว่ามาฟังนำกันเนาะค่ะผู้ชมว่าครูบาฝันได้ตัวใด เพื่อได้โชคได้มานำกัน เพื่อเป็นจังบุญเนาะค่ะเพื่อมักเพื่อชอบ งวดวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ มาหอดมาถึงแล้วนะคะ มารับชมรับฟังไปกับแม่หมูค่ะ
กราบนมัสการครับครูบาครับ
อ้าวสาธุ
กรารนมัสการเจ้าค่ะ
สาธุครับผม
อ่า
พา เอฟ ซี พาท่านผู้ชมครับเดินทางมาหาครูบาวัดป่าพี่น้องฝ่าวมานะครับครูบาว่าฝันฝันได้คักเลยบ่ครับผม
อุ้ยฟันได้คักแล้วฟันนั่นคือมันคือมันพระพอดี
โอ้
มันพระ
นะครับมาให้ครูบาเน้นย้ำให้ก่อนออกเด้อพี่น้องเด้อนะครูบาให้มาแล้วละท่านผู้ชมนะครับให้มาแล้วก็จะเน้นก็จะย้ำให้นับจังใดคือว่าฝันได้คักจะเป็นจังใดนะครับเขาตั้งแต่งวดแปดเจ็ดพุ่นเด้อพี่น้องเด้อกับมาหลุดอยู่งวดสองงวดนะครับผมแต่ก่อนนี่ก็โอ้นะครับเขามาตลอดท่านผู้ชมครูบาวัดป่านะครับท่านผู้ชมแอบครูบาให้มาและละนะครับเอาฝันมาจังใดครับ
มันพระ ฝันฝันเห็นหน้าน้องแม่
น้องแม่
น้องแม่แฟนเพิ่นเสียชีวิตเพิ่นเป็นเพิ่นเป็นตำรวจ
ครับ โอ้
เป็นตำรวจเพิ่นเสียก็ในความจริงเพิ่นก็เสียล่ะ
ครับ
เพิ่นนั่งอยู่ห่มมะขาม
ฝันเห็นน้องแม่ที่เสียชีวิต
หมอเพิ่นทันได้เสียแฟนเพิ่นแฟนเพิ่นเป็นตำรวจเสีย
อืม
แต่เพิ่นน่ะทันได้เสียน้องแม่น่ะมีหญิงบัดนี้เพิ่นนั่งนั่งกับมีหญิงสองคนนั่งคุยกันแล้วเลยฮ้องเอ้ามอมมดไปไสมอมไปไสว่าซั่น
ครับ
มอมไปไสว่าซั่นก็เลยอั่นเอ้าเลยส่องเบิ่งหน้าแล้วแบบแม่นหน้าเจ้าของ
ครับ
อยู่เจริญศิลป์น่ะเพิ่นว่าน่ะเรามาเรามาซื้อเลขแล้วว่า
ครับ
เรามาซื้อเลขนั่นอันเพิ่นว่าแฟนเพิ่นมาบอกเมื่อคืนนี้
ครับ
เพิ่นเอาบิลเลขให้เบิ่ง
เดี๋ยว
หาลอตเตอรี่ว่าซั่น
ครับหาลอตเตอรี่หา
อ่า
โอ้
หาลอตเตอรี่บัดนี้เพิ่นก็เลยเอากระดาษให้เบิ่ง
ครับ
กระดาษที่แฟนเพิ่นมาเข้าฝันบอก
ครับ
อ่า
อืม
อันนี้เนี่ยเพิ่นมาบอกเมื่อคืนนี่ว่าซั่น
ครับ
เห็นหนึ่งหนึ่งสี่กับล่างห้าสาม
ครับอืม
เท่านั้นแหละ
ฝันเห็นหน้าคือน้องแม่
อ่าแฟนของน้องแม่
อืม อืมครับ
เพิ่นเสีย
ครับ
เสียบางปีกายนะ
คือว่าน้องแม่นี่เพิ่นว่าสามีเพิ่นนี่ที่เพิ่นเสียนี่มาบอก
อ่า
อ่าบาดนี้ครูบาฝันอ่าฝันว่าเพิ่นว่าแฟนเพิ่นมาบอก
แม่น
ตัวนี้หนึ่งหนึ่งสี่
แม่น อ่า
ล่าง
ห้าสาม
ล่างห้าสามอ่าอ้าวท่านผู้ชมนะครับผม เอฟ ซี อ่า เข้าใจนะครับเนาะอืม
มัน
หนึ่งหนึ่งสี่
แม่นแม่น
ครับ หนึ่งหนึ่งสี่กับห้าสาม อ่าเอานะครับหนึ่ง หนึ่งสี่ก็ตรงกันตัวนี้ครับผม
แม่น
อืม นะครับ
เพราะว่าเลขบ่ไปไสสามได้ฝันได้ตัวเดียวนี่ล่ะ
ครับ อ่า
หนึ่งหนึ่งสี่เห็นคักเลย
ครับ
แล้วก็เขียนเว้นอีก ห้าสาม
อืม
เท่านั้นล่ะเลข
อ่าท่านผู้ชมนะครับ คือในความฝันพี่น้องอาจจะซับซ้อนเนี่ยเบาเท่าฟังกะยังซับซ้อนครูบาฝันเห็นน้องสาวแม่ขึ้นหน้า
อ่าน่า
นะครับในความฝันเนี่ย สามีของน้านี่ที่เพิ่นเสียชีวิตนี่มาบอกน้า
แม่น
ว่าให้ไปหาตัวนี้หาซื้อตัวนี้ หนึ่งหนึ่งสี่ ล่างห้าสาม นะครับ
แม่น
อ่า
เท่านั้นล่ะ
เอานะครับท่านผู้ชม ก็เลยมั่นใจครับ
แม่น
ครับผม ที่ครูบาให้ตรงวดคือฝันเห็นเด็กน้อยแฝดสาม
แปดสาม
ผู้ยิ่งท่านผู้ชม นะครับครูบาเน้นสี่หนึ่งกับสามสี่
แม่น
นะครับสามตัวแปดหนึ่งสี่
แปดหนึ่งสี่นี่มันบ่มีตัวใส่
อ่า
มันฝันได้แล้วแต่มันจื่อหลักร้อยบ่ได้
ครับ
ก็เลยมาฝัน เห็นเลขแปดนี่ก็เลยว่าเอ้าก็เลยจับใส่ซื่อๆ
ครับ อ่า ปูเพิ่นย้ำมาอีกบ่ครับปูอยู่ปราสาท
บ่เลย บ่บ่
อืมท่านผู้ชมนะบ่าวเฒ่าจะลงให้นำเด้อพี่น้องเด้อจะย้ำปูอยู่ป่าช้าให้ เอฟ ซี นำแล้วก็ เลขธูปที่ครูบาจุดนะครับ จุดอยู่จุดขอปูปลาขาวต้นโพใหญ่นะครับผม มั่นใจนิ่มตัวใดล่ะครับ
หนึ่งหนึ่งสี่กับห้าสาม
หาสามก็ตรงเอ้าตรงกับปูอยู่ปราสาทตัวครับนี่
แม่น
ปูอยู่ปราสาทกับเฮล่างหาสามนี่ครับ
เนี่ยเพิ่นไปเห็นอยู่ในถ้ำมันเด้ลงลงอยู่ในลงไปเหว
อ่า ตรงกันเลยตัวครับนี่ หาสามนี่ล่างมาครับผม
แม่นแม่น
อืม
ของเขาเขียนจังซั่นเด้
ครับ
เห็นจังซั่นก็เว้าไปตามนั้นล่ะ
อ่าเอาท่านผู้ชม หนึ่งหนึ่งสี่ ล่าง หรือให้หรือเขียนหาสามนะครับผม
อ่าล่างก็เขาเขียนสิเขียนคือเขาก็เขียนตั่ว อืมเขาเขียนจังซั่นเดะล่ะนะ
ล่างหาสาม
แม่นเขาเขียนจังจั่งซี้ล่ะ
ครับ
ในกระดาษก็ได้
แต่ว่าให้เน้น เอฟ ซี ให้เน้น
เน้นห้าสามกับหนึ่งสี่วงกลมลงหั่น
หนึ่งสี่ ครับ
อันหนึ่งหนึ่งสี่น่ะ
ครับ หนึ่งสี่วงกลมเลย
กับตัวนั้นแล้วน่ะ
กับหาสาม
แม่นส่ำนั้นล่ะพอ
โอ้ อืม เอาท่านผู้ชมนะผม ฝากมาด่วนๆพี่น้อง นะครับ ครูบาวัดป่านะครับมาหาครูบาครูบาให้สี่หนึ่งกับสามสี่ฝันเห็นเด็กแฝดผู้หญิงนะครับเพิ่นเลยบอกครูบาสี่หนึ่ง
แม่น
อ่านะครับสี่หนึ่งนะครับแฝดสาม
แม่น
แฝดผู้หญิงครูบาก็เลยให้สี่หนึ่งกับสามสี่นะครับแต่ครูบามาฝันย้ำว่าเห็นเลขแปดพี่น้องก็เลยจับใส่หนึ่งสี่
อันนึงไอ้ไอ้ตัวไอ้หนึ่งสี่นี่ฝันว่ามียิ่งฝันสองนี่ฝันว่ามียิ่ง
เห็นอยู่ผ้า
เออเพิ่นพื้อผ้าออกมา
ผ้าขาว
เบิ่งเอาจื้อเอาเด้อมันจื้อบ่ได้หลักร้อยก็เลยจื้อได้แต่ท้ายมันหนึ่งสี่
ครับ
มานี่มันมาซ้ำในวันพระนี่มาซ้ำเห็นคักบัด
ครับ
หนึ่งหนึ่งสี่
ครับ
กับห้าสามซ้ำนี่
อ่า เอานะครับท่านผู้ชมสามตัวนะครับสามตัวนี่ครูบาฝันฝันเห็นน้องแม่พี่น้องนะครับอันนี้ความฝันเนี่ยคือสามีของของน้องแม่เนี่ยที่เพิ่นเสียชีวิตมาบอก
แม่น
ให้ไปหาซื้อตัวนี้หนึ่งหนึ่งสี่กับห้าสามล่างห้าสาม
แม่น
อ่าที่ครูบาฝันฝันเห็นน้องแม่นะครับผมแต่น้องแม่เพิ่นยังมีชีวิตอยู่
แม่นแต่แฟน
ที่เพิ่นมาบุญนั่นบ่ครับผมอ๋อ
แม่นแม่นแต่แฟนเพิ่นเสียแล้ว
แต่ว่าสามีพี่น้องสามีที่เพิ่นเสียมาบอกอ่าฝันเห็นสามีนะครับของน้องแม่พี่น้องในความฝันมาบอกอ่าให้ไปซื้อตัวนี้หนึ่งหนึ่งสี่กับห้าสามล่างห้าสามเอานะครับท่านผู้ชมเลขทูปนะครับเก้าเจ็ดหกนะครับเก้าเจ็ดหกเจ็ดหกเก้าเจ็ดเก้าหกเด้อพี่น้องเด้อบ่าวถอดตัดให้นะครับเลขทูปงวดนั้นแปดเจ็ดก็มาตรงๆนี้เด้อพี่น้องเด้อนะครับหาได้โชคนำคู่บานะครับแคปหน้าจอท่านผู้ชมเน้นคักๆตัวไหนครับคู่บาครับ
แม่น นี่ล่ะหนึ่งหนึ่งสี่กับห้าสามนี่ล่ะ
หนึ่งหนึ่งสี่กับห้าสาม
แม่น
ครับมั่นใจตัวนี้เลย
แม่นสองคู่นี่ล่ะ
มั่นใจตัวนี้หนึ่งหนึ่งสี่กับห้าสามนี่ท่านผู้ชมนะครับตรงกับปูอยู่ป่าช้าเห็นไหมครับปูอยู่ป่าช้าก็ให้ห้าสามล่างห้าสาม
แม่น อืม
นะครับตรงกันที่ห้าสามนะครับปูอยู่ป่าช้าฝันว่ารถปูตกเหวท่านผู้ชมทะเบียนรถปูแปดหนึ่งหกเก้านะครับแล้วก็ปูลงไปลงไปเบื้องรถทั้งไตนะครับแล้วก็เข้าไปได้ทำเห็นตัวเลขอยู่บาทห้าสามอ่านะที่ครูบาเล่าให้ฟังเด้อพี่น้องเด้อตรงกันที่ห้าสามนะครับอ่าแต่ว่าปูตัดให้ก็คือหนึ่งหกเก้านะครับหกเก้าแม่นบ่ครับปูเพิ่นให้ให้เน้นหนึ่งหกเก้านี่บ่ครับ
แม่น แม่นแม่น ก็เออก็ที่เพิ่นให้เน้นก็คือตัวเดียวนี่ล่ะห้าสามนี่ล่ะ
ห้าสาม
อันนี้ล่ะรถเพิ่นซื่อๆ
อันนี้ทะเบียนรถ
หก
แปดหนึ่งหกเก้า
แม่น
อ่าท่านผู้ชมก็เลยตัดให้หนึ่งหกเก้าหกเก้าแปดหนึ่งหนึ่งหกหนึ่งเก้าด้วยพี่น้องเด้อแต่ว่าปูเน้นก็คือห้าสามตรงกันกับครูบาวัดป่าแคปหน้าจอท่านผู้ชมนะครับเลขทูบนี่ก็ตรงกันเด้หกเก้านี่ก็ได้นะครับอ่าเลขทูบครูบาแคปหน้าจอครับครูบาเด่นหนึ่งหนึ่งสี่กับห้าสามด้วยพี่น้องเด้อนะครับผมอ่าเอานะครับท่านผู้ชม
แม่น
เป็นแนวทางพี่น้องนะครับ หาโชคหาหมานก่อนปีใหม่ได้อพี่น้องเด้อนะครับท่านผู้ชมเป็นแนวทางถ้ามักถ้าชอบจะไปหาหยิบจับลอตเตอรี่นะครับถ้าเหลือนะครับบ่มักบ่ชอบบ่เป็นหยังคือเบาเถาว่าเบิ่งซื่อๆนะครับท่านผู้ชมอืมมั่นใจครับครับครูบา
แม่น
โอ้
ฝันวันพระผมเด้
มั่นใจครับท่านผู้ชมนะครับผม หนึ่งหนึ่งสี่กับห้าสาม
แม่น
อ่านะครับตรงกันกับปูยุปาซ่านะครับท่านผู้ชมหนึ่งสี่สี่หนึ่งนี่เลขมันบ่ครับ
แม่น
กับห้าสาม
แม่น
กับตัวนั้นบ่ครับผม
กลับเอาตัว
อ่ากันกับตัวแววเด้อพี่น้องเด้อนะครับครูบาเพิ่นก็เน้นนี่แหละหนึ่งหนึ่งสี่นะครับหนึ่งสี่สี่หนึ่งนะครับก็ตรงกับชุดที่ให้ตั้งแต่
ต่องวดพุ่น
อ่าตองวดตั้งแต่มาหาครูบาพุ่นน่ะท่านผู้ชมก็บ่ได้เปลี่ยนแปลงดอกนะครับก็มีแต่เพิ่มชุดสามตัวให้นะครับผมแล้วก็มีเพิ่มล่างนะครับห้าสามอ่าเม็ดเดียว
แม่น
คู่เดียวตรงกับปูอยู่ปราสาทน้ำเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมอ่าเอานะครับครูบากับฟ้าวมาด่วนๆครูบาว่าอ่านะครับผมก็ฟ้าวเดินทางมาพี่น้องนะครับบ่าวเฒ่ากราบขอบคุณขอบคุณครูบาวัดป่าครับผม
อา สาธุสาธุ
ครับให้โชคให้มานนะครับเนาะ
มันๆอา
สาธุค่ะ
สาธุครับผมกราบนมัสการนะครับผมขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านด้วยพี่น้องเด้อให้โชคให้มานครับผมสวัสดีครับ
ให้โชคให้มานำกันเนาะค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ